อันนี้ค่ะที่พูดถึง
เสรีไทย
เป็นเหมือนกับว่า original ของสำนักพิมพ์เลยป่ะคะ
ใช่คืออันนี้เป็นหนังสือที่เราภูมิใจที่เราทำเพราะว่า
อ๋อ
ประวัติศาสตร์เสรีไทยเนี่ยเพียงแค่ไม่กี่ปีประวัติศาสตร์ชาติไทยยังขนาดนี้
อืม
นั่นเราเองไม่เรียนประวัติศาสตร์ชาติเรา
ค่ะ
เราไปเรียนประวัติศาสตร์จีนประวัติศาสตร์อเมริกา
อืม
อย่าลืมว่าเสรีไทยเนี่ยทำให้ไทยไม่เป็นเมืองขึ้นนะ
อืมค่ะในเล่มเนื้อหาเป็นยังไงคะ
เป็นประวัติของเสรีไทยทั้งหมดครับเป็นปฏิบัติการเสรีไทย
อืม
ใช่ไหมฮะ
อ๋อเรียบเรียงโดยดรวิชิตวงศ์
ดรวิชิตวงศ์ณป้อมเพชร
ค่ะ
แล้วก็คุณคุณเรืองชัยพุทธาโลเป็นบรรณาธิการ
โอ้หนาขนาดนี้ใช้เวลาเรียบเรียงนานไหมคะ
เล่มนี้เขาใช้เวลาเรียบเรียงประมาณเจ็ดปีใช้เวลาผลิตประมาณสิบปี
โอ้โหรวมแล้วสิบเจ็ดปี
เพราะที่มันผลิตช้าเพราะว่าหนึ่งหาภาพครับ
อืม
ในชิดเวชประสิทธิ์
ค่ะ
นะฮะเป็นเสรีไทย
อืม
คนเหล่านี้ทุกคนเป็นเสรีไทยหมดเราไม่รู้จักนะฮะ
อืม
คือคนไทยเนี่ยบางครั้งเนี่ยข้อเสียเราคือ เราลืมประวัติศาสตร์เราเอง
แล้วไม่ศึกษาด้วย
นี่ฮะคือเราเอาไปให้ห้องสมุดนะฮะ
เออ
ห้องสมุดมหาลัยยังไม่มี
อืม
คุณนันทพรเชื่อไหมก็ยังไม่ซื้อเขาบอกเป็นหนังสือการเมือง
ไม่อยากเอาเข้าโรงเรียนเลย
ไม่เอาเลยแม้กระทั่งรัฐสภา
รัฐสภาล่ะ เออ
ก็ยังไม่เอา
ไม่เอาอีก
เราเคยส่งไปให้สสในสภาห้าร้อยคน มีคนซื้อประมาณหนึ่งคนก็คือ คุณมรุตบุญนาค
อืม
และอีกคนหนึ่งเนี่ยอีกคนหนึ่งมาซื้อทีหลัง
ค่ะใครคะ
อีกคนหนึ่งตอนนี้เป็นรัฐเป็นรัฐมนตรีอยู่ชื่อคุณประชา ประชาประสบดี
อ๋อ
พอไปส่งให้ที่สำนักงานเขาตรงพระประแดง
อ๋อเขาสั่งซื้ออ๋อ
ผมจำได้สั่งซื้อมาซื้อทีหลัง
แล้วหลังจากนั้นขายได้อีกไหม
ไม่มี
ไม่มี
ไม่มี ไม่เคยมีนักการเมืองมาซื้อ
อ่า
นอกจากนักการเมืองสองท่านนี้ที่ขอเอ่ยนามว่าเป็นที่ระลึก
ต้องจดไว้เลย
คือคุณมารุตบุญนาคกับคุณประชา
<laughs> โอ้โหแล้วแล้วอย่างนี้ยังมีขายอยู่ไหมคะเล่มนี้
ยังมีอยู่ครับแต่ว่ามีไม่เยอะครับมีใครซื้อแล้วก็ขายเราไม่เราคือเล่มนี้เราเท่าทุนเรากำไรแล้วเราก็ไม่ไม่สนใจ
อ่า
ถามว่าแล้วใครซื้อไปล่ะในเมื่อไม่มีใครซื้อ
อืม
มีคนชอบก็ซื้อไป
อืมค่ะก็รวมแล้วอันนี้เป็นเล่มที่หายากแล้วถ้าไม่มีใครสั่งซื้อก็จะไม่พิมพ์แล้ว
ไม่พิมพ์แล้วครับแต่ว่าหนังสือเรามีอยู่แต่เพียงมีอยู่ตอนนี้เนี่ย
ไม่พิมพ์แล้ว ค่ะ
เราถนัดแจกมากกว่าถนัดขาย
อ๋อ
ถ้าใครชอบเราก็ให้
เล่มมาเท่าไหร่คะอย่างนี้
พันเจ็ดร้อยบาท
พันเจ็ดร้อยบาทอืม
ตอนนี้ถ้าใครชอบเราก็ให้
ค่ะ
ที่ไหนขอมาเราก็ให้เพราะว่าเราไม่ไม่พิมพ์แล้ว
อืม ค่ะโอ้โหต้องขอบคุณมากที่พิมพ์หนังสือดีๆให้เราอ่านนะคะแล้วก็ขอบคุณอีกเช่นกันที่พาเรามาดูห้องสมุดทั้งส่วนตัวและก็ส่วนพนักงานแต่ว่าทั้งหมดที่อยู่ในสำนักพิมพ์แสงดาวนะคะทีนี้อยากจะรู้ถึงตำแหน่งหน้าที่แล้วก็การทำงานในนายกสมาคมผู้จัดพิมพ์ซึ่งน่าจะมีโครงการทั้งสั้นทั้งยาวระยะสั้นระยะยาวเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันดีกว่านะคะมีตรงไหนดี
ครับ ฮะ เอาห้องได้สบายสบาย
นั่งสบายเลยจะได้นั่งสักทีเราเดินเมื่อยแล้ว <laughs> ไปเลยค่ะกว้างมากอะตรงนี้
ครับได้ครับครับ
<laughs> ห้องตรงข้างๆใช่ไหมคะ
ใช่ครับเอาห้องนั่งสบาย
โอ้นี่ก็ยังมีหนังสืออีกอย่างที่ว่าเนาะคนทำหนังสือลมหายใจก็เป็นหนังสือเดี๋ยวเรานั่งคุยกันดีกว่า
ครับเชิญนั่งครับ
ค่ะนี่ค่ะ เริ่มจริงๆแล้วตอนที่มีการคัดเลือกจากคนที่ทำสำนักพิมพ์ด้วยกันว่าให้เป็นคุณจรัญตอนนั้นคุณจรัญได้คิดมาก่อนหรือเปล่าคะว่าตัวเองได้เป็นแน่ๆแหละเพราะว่ารู้สึกมีฐานคะแนนเสียงอยู่นะ
คือการเลือกตั้ง ทุกครั้งไม่ว่าจะเป็นการเลือกตั้งอะไรแล้วแต่
ค่ะ
ไม่ไม่ไม่คิดว่าจะได้หรือไม่ได้เพราะว่าอยู่ที่คนเลือก
อืม
ตอนนี้อาจจะเป็นว่า บางทีสำนักพิมพ์บางแห่งเนี่ยเขาต้องการความเปลี่ยนแปลง
ค่ะ อืม
ก็อาจจะต้องการความเปลี่ยนแปลงเห็นว่าเราพอช่วยเขาได้
ค่ะ
เขาจึงเลือกเรา
อืม
ผมเองเคยบอกกับ คนไปหลายครั้งว่า ความรู้สึกอย่างไรการเป็นนายกสมาคมผมบอกว่า ผมก็รู้สึกดีใจ และคนกังวลใจเพราะว่ากลัวเขา
อืม
จะหาว่าเราทำได้ไม่เหมือนที่เขาคิด เพราะทุกคนตั้งหวังไว้ว่าจะได้อย่างที่เขาคิด
อืม ค่ะ
ผมเองไม่คิดจะไปทำร้ายคนทำวงการหนังสือแต่ผมเองต้องการให้คนหนังสือเนี่ย
อืม ค่ะ
ไม่ว่าจะเล็กหรือใหญ่ เราสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อืม
สุขของคนขายหนังสือรายใหญ่อาจจะได้สักสี่สิบล้าน
ค่ะ
แต่ในสี่สิบล้านนั้นรายเล็กเขาต้องการแค่สามแสน
อืมเขาก็อยู่ได้
เขาก็ควรที่จะมีสิทธิ์
อืม
ดังนั้นเราไปไปรอนสิทธิ์เขาไม่เขาขายมันก็ไม่ควรทำ
อืม
ก็เลยอาจจะเป็นส่วนนี้มั้งครับทำให้คนเขาเลือกขึ้นมา
อืม
พอเลือกขึ้นมาแล้วทำงานเป็นไงก็คือจะพิสูจน์ฝีมือเราก็ต่อเมื่อการจัดงานมหกรรมหนังสือเดือนตุลาที่จะถึงนี้
ค่ะ
ซึ่งกำลังเตรียมการอยู่
ค่ะเดี๋ยวก่อนจะถึงตอนนั้นนะคะ
นะครับ
หน้าตาของสมาชิกของเราที่เป็นคณะกรรมการเนี่ยหลากหลายมากมีทั้งคนที่ทำสำนักพิมพ์เล็กๆด้วยอย่างมีชื่อหนึ่งที่ต้องต้องเอ่ยถึงก็คือคุณปราบดายุนอันนี้เข้ามาอยู่ในคณะกรรมการชุดนี้ด้วยทำหน้าที่อะไรยังไงคะ
คุณปราบดาหยุ่นเขาจะเป็นอุปนายกฝ่ายต่างประเทศ
ค่ะ
เราให้เขาทำต่างประเทศเพราะว่าหนึ่ง ในยุคของเราเนี่ย
ค่ะ
สมาคมจะเป็นคนช่วยขายลิขสิทธิ์ให้กับสมาชิก
อืม ค่ะ
ที่ผ่านมานั้นสมาคมเอง เราไม่เคยช่วยสมาชิกในการขายลิขสิทธิ์
อืม
แต่ในยุคของผมเนี่ยผมจะช่วยสมาชิกในการขาย
ค่ะ
จากนี้เป็นต้นไป
ค่ะ
เราจะไปช่วยในการ ช่วยสมาชิกช่วยยังไงช่วยทำบทคัดย่อให้
อืม
ช่วยคัดเรื่องให้
ค่ะ
ช่วยบอกลักษณะเฉพาะของแต่ละประเทศที่เราจะไปขาย
อ๋อ
ว่าเขาควรจะขายหนังสือประเภทนี้
ต้องการแบบไหน อืม
เช่นถ้าคุณจะขายลิขสิทธิ์ให้มาเลเซียเนี่ย
ค่ะ
หรืออินโดนีเซียเนี่ยหนังสือหมาคุณก็ขายไม่ได้
<laughs> ใช่ใช่
เพราะมันขัดกับเขา
เขาห้ามเออ
นั้น เราจะให้เขาไปขายได้ไงขายให้จีนเนี่ยหนังสือผีเขาจีนก็ไม่พิมพ์ไม่ขายแล้ว
อืม อื ม
เราก็รู้ลักษณะเฉพาะไงฮะ
ค่ะ
โดยที่เราทำผ่านเอเจนซี่
อืม
คือไอ้ความที่เราเป็นชิปปิ้ง
ค่ะ
คืออาชีพเป็นนายหน้าตัวเป็นตัวกลางเราจึงเอาตัวแทนมาทำแผนเรา
อืม
ซึ่งในในแนวคิดแบบนี้เนี่ย ปราบดาหยุ่นและคุณคุณเนี่ย
ค่ะ
เขามีแนวคิด
อืม
เขามีทำแคตตาล็อกเขาเป็นนักออกแบบหนังสือ
อืม
และสำคัญที่สุดคือเขาเป็นคนมีชื่อเสียง
ค่ะ
เป็นถึงนักเขียนซีไรต์
อืม
วันไหนมาไหนก็มีคนยอมรับ
ค่ะภาษาก็ได้ด้วย
ครับ กอบกับว่า พอเรามารู้ตัวตนจริงๆของปราบดาหยุ่นเขาเป็นคนน่ารัก
อืม
เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตนแล้วก็รับผิดชอบงานที่ทำ
ค่ะ
อย่างเช่น เขาเพิ่งกลับมาจากงานปักกิ่งบุ๊กแฟร์เนี่ย
อืม
เราก็สามารถขายงานให้สมาชิกเราได้จำนวนหนึ่ง
ค่ะ
เป็นชิ้นเป็นอัน
อืม
หลายเล่ม
ค่ะก็แสดงว่าเลือกคนที่เหมาะกับงานที่ทำแล้ว
ครับครับ
คุณคะอุปนายกด้านการต่างประเทศของสมาคมผู้จัดพิมพ์และผู้จำหน่ายแห่งประเทศไทยเออยาวมาก
ตอนนี้ก็ยังค่อนข้างใหม่นะครับ แล้วก็งานเยอะกว่าที่คิดมาก
ค่ะ อืม
อืมทีแรกก็นึกว่าหลักๆเป็นการไปออกบูธ
ค่ะ
ที่บุ๊กแฟร์ต่างๆในต่างประเทศ
อืม
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ย งานต่างประเทศเนี่ยรวมถึงงานที่ ชาวต่างชาติติดต่อมาทางเราด้วย
อืม
แล้วก็ งานขายลิขสิทธิ์ของเพื่อนสมาชิกไปต่างประเทศนะครับ
อ๋อค่ะ
รวมถึงงานการจัดงานสัมมนา อะไรต่างๆในประเทศเนี่ย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นอะไรที่เกี่ยวกับต่างชาติต่างประเทศภาษาอังกฤษอะไรเงี้ยก็คือเป็นหน้าที่ของฝ่ายต่างประเทศหมด
ค่ะ อืม
ซึ่งก็ไม่ใช่มีแต่ผมนะครับ ก็มีกรรมการท่านอื่นที่ช่วยดูอยู่
ค่ะ
แล้วก็มีที่ปรึกษา
อืม
ที่เคยประสานงานมาก่อน แล้วก็มีเจ้าหน้าที่ที่สมาคมด้วย
แต่ว่าพอปรากฏชื่อออกมาปึ้งเป็นคุณนี่โอ้โหทุกคนคิดว่าเชื่อมือได้เพราะว่างานต่างประเทศโดยเฉพาะผสมภาษานี่คุณนี่ฉลุยอยู่แล้ว
คือภาษานี่ก็เป็นส่วนหนึ่งก็ก็พูดได้นะครับ แล้วก็สื่อสารติดต่อได้ แต่ว่าเรื่องประสบการณ์ก็ยังต้องต้องทำงานอีกเยอะ
บอกถือว่าเป็นการเรียนรู้ในงานจริงเลยในสนามจริงเลยทีนี้ทางสมาคมชุดนี้ให้ความสำคัญหรือวางเป้าหมายกับงานที่จะส่งออกให้คนต่างชาติได้รู้วรรณกรรมของเรามากน้อยขนาดไหนคะ
ก็เป็น เป็นภารกิจสำคัญอันหนึ่งนะครับสำคัญอันหนึ่ง
สำคัญเลยใช่ไหม อืม
เอ่อเพราะว่ามีความสนใจเข้ามาเยอะนะครับต่างประเทศเองก็สนใจเราครับเราเองก็อยากจะเผยแพร่วรรณกรรมหรือหนังสือของเราไปต่างประเทศ
ค่ะ
พยายามผลักดันภาครัฐให้สนับสนุนให้เล็งเห็นว่า วรรณกรรมหรือหนังสือของเราเนี่ยเป็นการเผยแพร่วัฒนธรรมไทยอย่างหนึ่ง
อืม อืม
ถึงแม้ว่าตัวเลขเนี่ยเมื่อเทียบกับอุตสาหกรรมอื่นๆมันจะเทียบไม่ได้นะครับ
ค่ะ อืม
แต่ว่าเราต้องมองในระยะไกลว่า สมมติว่าเราขายลิขสิทธิ์งานวรรณกรรมที่จริงจังของไทยได้สัก
อืม
สองสาม เล่มเนี่ย
ค่ะ
ไปเป็นภาษาอังกฤษสมมตินะครับ อันนี้ก็ถือว่าจะมี Impact ใหญ่มากแล้ว
อืม อืม
คนคนทั่วโลกในระดับสากลก็จะรู้จักภาษาไทยมากขึ้น
อืม ค่ะรู้จักความคิดเราด้วย
รู้จักชื่อคนไทยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
แล้วก็เข้าใจมากขึ้นว่าวัฒนธรรมไทยของเราเป็นยังไง
แล้วมีอีกอย่างคนหนุ่มรุ่นใหม่อย่างคุณน่านหงวิวัฒน์ที่จากสำนักพิมพ์แสงแดดอันนี้ก็ถือว่าเป็นรุ่นเจเนอเรชันใหม่หรือแม้กระทั่งคุณชนรังสีด้วย
ฮะเป็น ฮะ
ที่อยู่สำนักพิมพ์สุขภาพใจ
คือกรรมการชุดผมเนี่ย ยกมาทั้งชุดเลยเปลี่ยนใหม่หมดเปลี่ยนใหม่เกือบหมด
อืม ค่ะ
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเราเองร่วมมือกับคุณเรืองเดช
อ๋อคุณเรืองเดชจันทรคีรี
จะพยายามช่วยร้านหนังสืออิสระขนาดเล็กให้อยู่ได้
ค่ะ
แต่อย่างน้อยๆเนี่ย
อืม
ให้พื้นที่ในการขายหนังสือที่งานศูนย์เศรษฐกิจปีละสองครั้งให้เขาให้ได้
อืม
ดังนั้นคนเหล่านี้จะได้พื้นที่ขายทุกคนที่ศูนย์เศรษฐกิจ
อ่าอย่างนี้ก็อภิสิทธิ์สำหรับคนสำนักพิมพ์เล็กๆหรือเปล่า
ก็เล็กๆนี่ไงฮะ
เอออันนี้เราให้สิทธิ์เขาก่อนเลยจับฉลากด้วยอะไรด้วยให้ให้เข้าให้เข้าด้วย
ใช่ครับเขามีสิทธิ์เมื่อก่อนเนี่ยเขาไม่มีสิทธิ์ขายเพราะว่าต้องใช้ระยะเวลาสองปีค่อยขายได้
ให้เข้าบูธเลย อืม
คนเหล่านี้บางทีไม่ถึงสองปีก็เจ๊งแล้ว
อ๋อใช่ก็ล้มหายตายจากไป
งั้น เราต้องให้เขาก่อน เพราะอย่างน้อยๆเนี่ยงานสองงานเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นเหมือนสายป่านที่ทำให้เขาอยู่รอดได้
อ๋อ
สำนักพิมพ์ใหญ่อาจจะคิดว่างานมหกรรมหนังสือนั้นเป็นการเพิ่มยอดตัวเอง ต่อยอดตัวเอง
อืม ค่ะ
แต่สำนักพิมพ์เล็กเนี่ยงานมหกรรมหนังสือนั้นต่อชีวิตตัวเองนะ
ใช่โอ้โหลมหายใจเลยเอาแล้วอย่างนี้นายกมาใหม่นี้มาพลิกหมดเลยเนี่ยแล้วสำนักพิมพ์ใหญ่ๆเขาไม่
ต่อลมหายใจเขา
รวมกันแอนตี้หรือว่ามาเรียกร้องอะไรเหรอ
เขาไม่เดือดร้อนครับผมบอกแล้วว่าพวกเขาเองก็ไม่เดือดร้อนเพราะว่าที่ผ่านมาในศูนย์เศรษฐกิจนั้น
อืม ค่ะ
บางสำนักพิมพ์มี สองสาม จุดในนั้น
อืม
กติกาคือให้คุณเหลือจุดเดียว
อ๋อจำกัดพื้นที่เขา
ใช่ครับเหลือจุดเดียว
แล้วก็เอาพื้นที่ที่เหลือ
อันนี้ให้คนอื่นไป
ให้กับสำนักพิมพ์เล็กๆให้มีที่ทาง
ใช่ครับแล้วถ้าสำนักพิมพ์เล็กๆเนี่ยถ้าพื้นที่ไม่พอ
อ่า
เราก็จะหาพื้นที่เพิ่มให้เขาให้มันเล็กกว่านั้นหน่อยให้เขาอยู่ได้
อืมให้มาเจอกับลูกค้าให้มาเจอกับคนอ่านอ๋อและที่สำคัญงานมหกรรมหนังสือเนี่ยนักเขียนตัวเป็นๆมามานั่งแจกลายเซ็นมาถ่ายรูปได้มาอะไรได้อันนี้มันก็เป็นเสน่ห์นะเออทีนี้มีปัญหาหลายๆอย่างเลยนะคะที่ที่คนในแวดวงวรรณกรรมแวดวงสิ่งพิมพ์ฝากฝากมานะคะอย่างสมมติว่ามาตรการในการขึ้นค่าจัดจำหน่ายของ
ใช่ครับใช่ครับครับ
ที่จัดจำหน่ายขาใหญ่อะจาก สี่สิบ เป็น สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ท่านนายกมีแนวนโยบายที่จะ ต่อรองหรือว่าจะช่วยเหลือยังไงได้บ้างคะ
ผมเรียนแต่แรกแล้วว่ามันเป็นเรื่องที่เราบังคับเขาไม่ได้ แล้วรายนั้นเขาขึ้นคนเดียว อีกสองรายไม่ขึ้น
อืม
เขาก็พูดกับผมมาว่าขอร้องแล้วกันนะ ถ้าเขาไม่พอใจก็ให้คนส่งก็ได้
อืม
เขาไม่ได้บังคับเนี่ย
อืมแล้วยังไงอะแล้วแล้วแล้วคนขายก็อยากได้จำนวนด้วย
คือเราก็ไม่รู้จะทำไม่รู้จะทำยังไงเพราะว่าพูดไปแล้วก็ มีคนมาถามผมเยอะฮะแต่ผมก็ได้ตอบคนนี้ว่า
อืม <laughs> ก็ช่วยอะไรไม่ได้ก็ต้องช่วยเหลือตัวเองไปก็ทางที่ดีก็คือไปส่งที่อื่น
ฮะ เขาพูดอย่างนี้ว่าส่งที่อื่น
อืมอืม แล้วก็กรณีพิพาทเรื่องลิขสิทธิ์ล่ะคะ เห็นว่ามีคนที่จะอยากแก้ปัญหานี้แต่ว่าไม่ได้เป็นจริงจังหรือเป็นรูปธรรม
คือผมเองมีนโยบายผมว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีข้อพิพาทเรื่องลิขสิทธิ์ สมาคมจะเป็นคนกลางในการไกล่เกลี่ยก่อนเพื่อไม่ให้เรื่องถึงลงถึงศาลมาคุยกัน
อืม อืมโอเคอุ้ยคำถามนี้น่าสนใจ ถ้าคุณเป็นไอ้แมงมุม คุณแบกรับความคาดหวังจากจากสำนักพิมพ์ต่างๆได้ขนาดไหน และพร้อมเผชิญกับความไม่สมหวังของสำนักพิมพ์ต่างๆยังไงบ้าง
คือถ้าเราเป็นไอ้แมงมุมเราจะแบกรับกับความคาดหวังไหมทุกวันนี้แบกรับอยู่แล้ว
อืม
แต่ถามว่า ทุกคนจะสมหวังหรือไม่นั้น เราไม่อาจทำให้ทุกคนสมหวังได้หมดเพราะว่าตัวเล็กๆแต่ละคนน่ะ
อืม
ตัว product เขาไม่เหมือนกัน
อืม ค่ะ
ผมจึงบอกว่าคนทำหนังสือทุกคนเนี่ย ต่อไปนี้คุณเป็นพวกจับเสือมือเปล่ามาได้แล้วคุณต้องมืออาชีพ คุณคิดว่าจะมาพิมพ์นิยายเรื่องนึงตีหัวเข้าบ้านไม่ได้แล้ว
อืม อืม อืม
ทุกอย่างต้องผ่านระบบการคิด
ค่ะ
ถ้าเขาปรับตัว product เขาให้มันดูดีเขาอยู่ได้
ค่ะ อืม
เราสมาคมเองก็ช่วยในเรื่องความคิดเขาอะไรเขา
อืม
ซึ่งสมาคมเองกำลังปรับโครงสร้างที่จะช่วยเหลือสมาชิกให้มากขึ้น
อืม
วันพรุ่งนี้เราก็จะมีการประชุมเรื่องโครงสร้างว่าเราจะช่วยสมาชิกยังไงยุทธศาสตร์ที่เราจะทำอยู่ว่าทำยังไง
อืม ค่ะ ก็มีนโยบายทั้งระยะสั้นและก็แผนระยะยาวมาให้เตรียมตัว เอ่อ ที่เมื่อกี้คุณจรัญบอกว่าการพิมพ์นิยายที่เป็นเหมือนตีหัวเข้าบ้าน แล้วไม่รู้ว่าคุณจรัญเป็นคนพูดเองหรือเปล่าว่าวรรณกรรมใหม่ๆพวกนิยายเนี่ยเหมือนเป็นวรรณกรรมขยะ
ผมเคยผมเคยพูดฮะว่า มันเป็นวรรณกรรมขยะ เคยพูดฮะเคยพูดแล้วก็
อ่าค่ะ
วันเวลามันก็พิสูจน์ผ่านไปแล้วว่าเขาก็ขายไม่ได้
อืม
ทุกวันนี้ก็ไม่ขายห้าเล่มร้อย
อ่า
ห้าเล่มร้อยยังขายไม่ได้เลย
ค่ะ
คือ ในรอบ สิบกว่าปีที่ผ่านมา
อืม
ประเทศไทยมีวรรณกรรมเนี่ยมากที่สุดเท่าที่ประเทศนี้เคยตั้งมานะ
อืม สิบปีให้หลังนับจากวันนี้ไปย้อนหลังอะนะสิบปี
ใช่สิบกว่าปีที่
เยอะมากหนังสือเยอะมาก
เยอะนิยายเยอะมากที่สุดเท่าที่ประเทศนี้ตั้งมา
ค่ะ
แต่ในความมากที่สุดนั้นไม่มีนิยายที่เป็นคลาสสิกสักเล่มหนึ่ง
อืม
เราไม่เคยเจอคู่กรรม
อืม
ไม่เจอสี่แผ่นดิน ไม่เจอเรือมนุษย์
อืม อ๋อ
ไม่เจอข้าวนอกนา
โอ้โห
ไม่เจอละครนิยายแบบฟ้าจรดทรายไม่มี
อ่า อ่า
ในความที่สุดมัน
อืม
คุณก็ไม่เจออะไรเหมือนกัน
อืม
แล้วถ้าไม่ให้เราเรียกว่าเราจะให้เราเรียกชื่อว่าอะไร
อืม อย่างพวก
แต่ว่าเขาให้ความพอใจได้ระดับหนึ่ง
อืม หรือว่าเป็นที่ยุคสมัยด้วยหรือเปล่าว่าอันนี้มันเหมาะกับเด็กยุคนี้เอาสั้นๆเอากระชับภาษาก็อาจจะไม่ได้
ก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง
นุ่มนวลอ่อนหวานเหมือนตอนนั้น
อาจจะเป็นส่วนหนึ่ง คืออาจจะเป็นส่วนหนึ่งก็คือ มันเป็นวัฒนธรรมฟาสต์ฟู้ด ทุกอย่างเอาเลยไปหมด
อ๋อ ด่วนหมด
ด่วนหมด
อืม ก็ดูกันนะคะจับตาดูว่าให้เวลาสองปีนะว่าจะล้างบางอย่างออกไปได้หมดไหม
ฮะ
หรือว่าจะเชิดชูบางอย่างอะไรขึ้นมาอย่างที่ตั้งใจไว้หรือเปล่า
อย่าไปเรียกว่าล้างครับมันไม่มีอะไรสกปรกไม่มีอะไรสกปรกไม่อย่าไปเรียกว่าล้างฮะแต่ว่าจะทำอะไรให้มันดูดีขึ้น
<laughs> เอาเหรอเรียกว่าอะไรดีทำความ อ๋อ ก็ตกแต่งหน่อยแล้วกัน <laughs> ทำความสะอาดด้วย
<laughs> ครับ
เอ่อ อ่ะพูดถึงงานเนี่ยใกล้แล้วอีกประมาณเดือนกว่าๆ สิงหากันยาตุลางานมหกรรมหนังสือแห่งชาติครั้งต่อไปเนี่ยธีมเนี่ยโอ้โหรุนแรงมาก สี่สิบ ปี สิบสี่ ตุลา เอ่อ เปลี่ยนโลกเปลี่ยนชีวิตด้วยการอ่านเนี่ย ทำไมคิดหัวข้อใหญ่ขนาดนี้
สี่สิบปีสิบสี่ตุลาเนี่ยเป็นประวัติศาสตร์นะครับ
อืม
ทีนี้เราจัดธีมเพียงแค่ว่า หนังสือเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนโลกนะ
อืม
หนังสือเท่านั้นที่ทำให้เกิดเหตุการณ์สิบสี่ตุลามา
อ๋อ
เราจะชี้ให้เห็นว่า อิทธิพลของหนังสือเนี่ย
อืม
สามารถเปลี่ยนโลกได้
อืม
แต่ว่าทุกคนจะกลัวว่านี่รุนแรงไม่มี
<laughs> เดี๋ยวคนไม่กล้าเข้างานไม่ใช่นะอย่านะเออ
ไม่มีครับไม่มีไม่มีไม่มีครับไม่มี ไม่มีสีเสื้อ
ไม่มีเซ็นทรัลเวิลด์เด็ดขาด
ไม่มีสีเสื้อไม่มีครับเพราะว่าเราทำเพียงให้เห็นว่า วรรณกรรมเนี่ยสามารถเปลี่ยนแปลงโลกได้
อืมก็ไปดูกันว่าการออกแบบนิทรรศการโดยฝีมือของคุณอุทิศเหมมูลที่เป็น นักเขียนซีไรต์เราเนี่ยจะ create เป็นแบบไหนบ้างเพราะว่าเขาเป็นนักคิดอยู่แล้วนะคะแล้วนอกจากนี้ก็มีกิจกรรมอื่นๆด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ จะเป็นจะเป็นนิทรรศการซึ่งคุณอ่าน
ค่ะ
เงยเงยหน้าบ้าง
ฮะ
ลงพื้นบ้าง
จริงเหรอคะ
ตรงนี้บ้าง
อะไรคะน่ะ
เขาบอกว่าถ้าอ่านบนบอร์ดเอากระดาษไปอ่านก็ได้
เออถูกอย่างนั้นเราจะเห็นเป็นปกติ
แนวคิดว่าถ้าจัดนิทรรศการบนบอร์ดเนี่ย
ค่ะ
ไม่ต้องมาดูเอาชีตไปแล้วไปอ่านเอง
อ
งั้น
ืม
จัดนิทรรศการครั้งนี้จะมีแสงสีเสียงช่วยให้คุณดูที่พื้นก็ได้
อ๋อฮะ
งานหนังสือเดือนตุลาครั้งนี้
ค่ะ
จะเป็นงานหนังสือซึ่งดีที่สุดในรอบ สี่สิบ ปีของของสมาคม
โอ้โหนี่การันตีขนาดนั้นเดี๋ยวคุณผู้ชมทั้งบ้านแห่ไปนะ
เพียง ครับเพียงเพียง เพียงแค่โปสเตอร์ที่ออกแบบงานคุณเห็นแล้วต้องอึ้งเพราะว่าออกแบบมาดีมากครับ
โอ้โหนี่ทำให้อยากไปละ สิบหกถึงยี่สิบ
ถึงยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบเจ็ด
ตุลา
ตุลาคมนะคะ ดูแล้วก็ไม่นานมากเลย สิบสอง วัน
วันวันเปิดงานก็จะได้จากท่านกิติรัตน์มาเปิดให้
อ๋อค่ะก็สมบูรณ์แบบทุกอย่างคิดว่านะแล้วก็คุณจรัญเองก็เหมือนกันนี่คงขนทีมชิปปิ้งแล้วก็สนับสนุนเงินส่วนตัวน่าจะเยอะอยู่นะคะ <laughs> อันนี้พูดกันไว้ก่อน <laughs> โอ้ตอนนี้เราคุยกันถึงเรื่องหน้าที่การงานนโยบายวิสัยทัศน์ต่างๆเนี่ยครบถ้วนแล้ว อีกส่วนหนึ่งค่ะที่อยากเห็นมาก ผู้ชายวัยกลางคนที่ชอบใส่เสื้อยืดกางเกงขาสั้นสไตล์อย่างนี้คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าของข้างทางไม่ทานนะคะเขาต้องกินโรงแรมหรูค่ะเป็น
ขาสั้น
member ด้วยแล้วที่ไปแล้วโต๊ะเต็มแถวแกรนด์ไฮแอทเอราวัณเนี่ยถ้าคนคนนี้ไปนะคะว่างทันทีค่ะ และที่สำคัญเป็นคนที่ตีกอล์ฟอย่างที่บอกเมื่อกี้นี่เรามาขโมยเวลาส่วนตัวของเขามาเยอะแล้วเดี๋ยวจะพาไปดูมากว่าจริงๆแล้วเกี่ยวกับไลฟ์สไตล์ของผู้ชายคนนี้ต้องบอกคุณผู้ชมว่าคาดไม่ถึงทีเดียวค่ะไปกันเลยค่ะ